โอเคนะครับก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเช็คนะครับสิทธิ์สปสช.นะครับตรวจสอบสิทธิ์นะครับ หลักประกันนะครับสุขภาพนะครับเราต้องการเช็คอย่างไรวันนี้ก็มาดูเลยวิธีการเช็คนะเดี๋ยวผมขออนุญาตอัดหน้าจอเพื่อเห็นภาพกันเลยนะครับท่านผู้ชมมันก็จะเป็นประมาณนี้อัดหน้าจอที่เรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับ เราก็เข้าไปที่ Google นะครับ โดยที่เข้าไปที่ Google เรากดเข้าไปที่ผมให้แนะนำว่าให้กด ไปที่ตรง Google นะครับถ้าใครไม่มีนะครับเราไปที่ Chrome นะครับอันนี้ผมมีนะครับผมแนะนำว่าผมให้แนะนำนะครับเป็น Google ดีกว่า Google มันจะเช็คง่ายนะครับถ้าเป็น Chrome มันจะเช็คยากมันจะเข้ายากนะครับจะไปที่ Chrome ก็ได้จะไปที่ Google ก็ได้แต่ผมแนะนำว่าให้ไปที่ Google เลยนะครับผมชอบไปที่ Google มากกว่านะครับ เราก็ทำไงวิธีการเข้า Google กดเข้าไปที่ Google แล้วก็ค้นหา นะครับ และจากนั้นเขาจะให้เราเนี่ยตรวจสอบสิทธิ์นะครับหลักประกันสุขภาพนะครับสปสช.นะครับเนี่ยครับ แล้วเราก็ใส่ที่ประชาชนนะครับเราก็ใส่เข้าไปเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนนะ เพื่อเห็นกันเลยนะครับ ว่าญาติของเรานะครับหรือว่าพี่ของเราหรือว่าเป็นของคนอื่นเขาเราก็สามารถเช็คได้ครับแต่ขอเพียงว่าเราต้องมีบัตรประชาชนนะครับเราต้องมีเลขที่บัตรประชาชนของพ่อแม่เขา นะครับหรือว่าพี่เราเราก็สามารถเช็คได้เลย นะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิดของเราครับเราก็กรอกเข้าไปเลย นะครับ เขาบอกว่าตัวอย่างเช่นเนี่ยวันเดือนปีเกิดนะครับผมจะให้สรุปตรงนี้นะครับตัวอย่างเช่นเนี่ย24เดือนธันวานะครับเดือน12 2524นะครับผมก็ต้องพิมพ์ทีละตัวมันต้องมีทับด้วยนะทับ2นะครับเราก็กรอกเข้าไปนะครับ และจากนั้นเราก็กดที่คำว่า ยืนยันนะครับเป็นมนุษย์เลยนะครับ ทีนี้มันจะเจออะไรเห็นไหมครับเขาจะบอกเราว่าเรามีเลขที่ประชาชนแล้วก็วันเดือนปีเกิดเนี่ยข้อมูลส่วนตัว นะครับเราไปรักษาที่ไหนมันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับของผมนี่ ให้ดูตรงที่การรักษาของเรานะครับหน่วยบริการประจำนะครับนี่ศูนย์บริการเนี่ยสาธารณสุขนะ43มีนบุรีเนี่ย13688มันจะมีวงเล็บนะครับแล้วผมก็ ไปส่งหน่วยงานที่ โรงพยาบาลนพรัตน์ นะครับราชธานี1411470นะครับมันจะมีวงเล็บนะครับแล้วผมไปรักษาที่ไหนในปฐมภูมินะครับปฐมพยาบาล นะครับไปแถว มีนสหคลินิกนะครับเนี่ย419นะครับ89เนี่ยต้องดูรหัสให้ดีก่อน นะครับแล้วก็วันที่รักษาใน1ตุลา2565ตี 2นะครับแล้วก็รหัสหลังบัตรเนี่ยเห็นไหม ประกันสุขภาพมันจะมีขึ้นมานะครับเนี่ย เขาบอกว่าเขาจะจ่ายค่าบริการเขาจะหัก30 บาทนะครับพอเข้าใจไหม สมมุติผมนี่จะเช็คอีกของอีกคนนึงนะครับเพราะว่าบางทีผมไปเอาของพ่อแม่มาเรียบร้อยเนาะทีนี้เดี๋ยวผมจะเช็คของพ่อดูนะเพราะว่าบางทีพ่ออันนี้ผมไม่รู้ว่าพ่อเขามีหรือยังเดี๋ยวผมจะเช็คดูตามนี้ไปเลย นะครับแล้วก็ทำการ กรอกวันเดือนปีเกิดนะครับอันนี้เป็นวันเดือนปีเกิดของพ่อผม นะครับ อ้าว อ๋อยา13ตัวเหรอขออภัยครับ ผมก็นึกว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงขึ้นแดงนะครับเพราะว่าเรากรอกไม่ครบนะครับ เดี๋ยวผมจะกรอกของผมนะ อันนี้วันเดือนปีเกิดของพ่อผมนะครับกดเข้าไปเลยนะครับ <coughs> เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับข้อมูลส่วนตัวของพ่อผมเลย นะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็น เลขประชาชนพ่อผม แล้วก็เดือนปีเกิดนะครับแล้วก็ ชื่อนามสกุลนะครับเนี่ยชื่อนามสกุลพ่อผมเลย นะครับแล้วก็เพศของเรานะครับเนี่ย เห็นไหม อันนี้อายุของพ่อผมนะ ทีนี้ผมจะเช็คของอีกคนนึงได้ไหมเพราะว่าบางทีผมไม่รู้ว่าแม่เขามีหรือเปล่านะครับผมก็ต้องกรอกเลขที่บัตรประชาชนของแม่ผม นะครับผมก็ไปเอามาแล้วนะครับ นี่เป็นของแม่ผมนะ กรอกของแม่ผมนะครับอันนี้เป็นของแม่ผมนะครับเลขประชาชนนี้ไม่ใช่ของผมอันนี้ของแม่ผม นะครับแล้วก็พ่อผม นะครับผมก็กรอกวันเดือนปีเกิดเข้าไปนะครับวันเดือนปีเกิดนะครับผมแนะนำผมบอกไปตั้ง ผมไปบอกไปตั้งตอนแรกนะว่าให้กรอกตามนี้นะครับตัวอย่างเนี่ยมันจะมีให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะตัด ให้ดูตรงนี้เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นะครับ กรอกเข้าไปเลยนะวันเดือนปีเกิดนะครับ อันนี้เป็นของแม่ผมนะ กดตรวจสอบเข้าไปนะครับ เนี่ย เห็นไหม อันนี้เป็นเลขประชาชนนะครับของแม่ผมแล้วก็เดือนปีเกิดของแม่ผมแล้วก็ชื่อนามสกุลแม่ผมแล้วก็เพศแม่ผม นะครับอันนี้เป็นเพศจริงนะครับเพศชายผมเช็คแล้วเป็นของพ่อเขา <coughs> มันจะมีขึ้นมาเลยมีไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครต้องการที่จะเช็คก็สามารถเช็คได้เลยนะครับโอเคคลิปนี้ถ้าเกิดเป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับถ้าอยากติดตามผลงานต่อไปก็กดติดตามไปนะคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับสวัสดีครับ